สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วอีกแล้วนะคะ เห็นขาวๆอวบๆคันนี้ไหม วันนี้นะคะ แก้วมีรถกระบะที่แต่งซิ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็หล่อมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาเนี่ยต้องไม่พลาดเลยนะ คันนี้เลยค่ะ MITSUBICHI TRITON 2.5 Mega Cab GLX คันนี้ปีใหม่ปี 2020 ด้วยค่ะ บอกเลยว่าราคาเปิดตัวของคันนี้อยู่ที่ 632,000 บาทนะคะ แต่ร้านเราบอกเลยราคานั้นเราไม่ขายแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ร้านเราถูกกว่าถึงแสนกว่าบาทเลยทีเดียว เพราะร้านเราอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะทุกคน บอกเลยว่าปีใหม่ไมล์น้อยมาก เลขไมล์เพียง 6,600 กว่ากิโลเท่านั้น เหมือนได้ป้ายแดงไปเลยนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น คันนี้นะคะ ชุดแต่งกว่า 20,000 บาท เดี๋ยวแก้วจะพาชมกันว่าคันนี้หล่อเท่ยังไงบ้าง มาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะด้านหน้าของเขานะคะ เป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอะไรเรียบร้อยเลย แล้วก็ทุกคนดูเลย ความหล่อของเขา คือคันนี้โคตรหล่อ พูดแบบนี้เลยว่าหล่อมากๆนะคะ และ ไม่มีที่ติเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นปี 2020 เนอะพรบของเขานะคะ อยู่ยันปี 64 เลยถึงปีหน้าเดือนมีนากันเลยทีเดียวนะคะ มาด้านข้างนิดนึงที่บอกว่าของแต่งของเขานะคะ 20,000 กว่าบาทคืออะไร นี่เลยค่ะ เจ้าของเดิมนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นแม็กหล่อๆอันนี้มานะคะ พร้อมยางใหม่เลยนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะ ดูจัดทรงมาแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพกว้างๆของคันนี้ สวยมากนะคะ มาด้านหลังกันบ้าง เมื่อกี้เราให้ดูไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ สายซิ่งก็คงจะรู้กันนะเนอะดูกระบะคันนี้เลยนะคะ กระบะคันนี้คือ ไร้ที่ติมากๆขาวๆเลยนะ ทุกคนสวยมากนะคะ ใครที่แบบกำลังมองหารถตัวเตี้ยนะคะ เพื่อที่จะเอาไป แต่งซิ่งกันเนี่ย สวยสวยมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟ LED ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวแก้วปิดอันนี้ให้ดู นี่เลยค่ะโลโก้ไททันนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ที่ท้ายกระบะนะคะ พร้อมกับมือจับของเขานะคะ เป็นโครเมียมแต่งมานะ ถือว่าเสริมหล่อมาได้ดีทีเดียวนะคะ กันชนด้านล่างมาพร้อมกับราวบันไดขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ กับราคา 499,000 บาทคันนี้ หลายๆ คนอยากรู้แล้วว่าภายในจะเป็นยังไง บอกเลยว่าภายในเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวแก้วพาไปชมค่ะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารของไททันคันนี้แล้วนะคะ กุญแจของเขาเป็นกุญแจรีโมทค่ะ จะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ทุกคนชมกันนะคะ ว่าเลขไมล์ 6,600 กว่ากิโลของเขาเนี่ย แก้วไม่ได้พูดเล่นนะสำหรับคันนี้นะคะ มาดูเลขไมล์กันก่อนเลย เลขไมล์ 6,676 กิโลเมตร เหมือนได้ป้ายแดง พูดแบบนี้ดีกว่าว่าป้ายแดงดีๆ นี่เองนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็มีปุ่มควบคุมอยู่ด้านซ้ายนะคะ คันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะ มาดูที่เครื่องเสียงของเขานะคะ เครื่องเสียงของเขาก็จะรองรับ FM AM นะคะ USB อยู่ตรงนี้นะคะ USB ช่องอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องที่จุดบุหรี่นะคะ มีมาให้นะคะ พร้อมกับแอร์ปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ที่คอนโซลใต้เครื่องเสียงของเรานั่นเอง คันนี้นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมีคู่มือติดรถมาให้เลย นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าคันนี้นะคะพรบอยู่ถึงปี 64 เลยเนาะก็รถใหม่ รถเพิ่งออกมาเมื่อต้นปีนี่เองปี 20 นะคะ และดูด้านบนของแก้วค่ะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ดูด้านหลังแคปก็เช่นเดียวกันค่ะทุกคน แคปด้านหลังคือยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะคะ คาดว่าเจ้าของเนี่ยน่าจะซื้อมาแล้วก็ขับคนเดียวนะคะ เพราะว่าเบาะของเขาที่เป็นเบาะผ้านิ่มๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีการแบบช้ำเลยนะคะ นี่เบาะก็สวยงามนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวแก้วจะเข้าไปนั่งให้ดูว่าแคปด้านหลังเป็นยังไง แต่ต้องบอกไว้ก่อน ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหลังเลยดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็น Mega Cab เนาะแคปเปิดได้นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเปิดได้ถึง 90 องศาเลยนะคะ แล้วก็ที่แคปของเขาค่ะ มีที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำให้นะคะ 1 ช่องนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวแก้วจะเข้ามานั่งด้านในให้ดูนะคะ เบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังค่ะ แต่ขออนุญาตไม่แกะให้ดูนะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะ อันนี้ให้ดูตรงนี้เลยว่าพลาสติกเนี่ยมาจาก Mitsubishi เลยนะคะ แก้วไม่ได้แอบเอามาหุ้มเองนะ อันนี้ก็คืออยู่ในสภาพที่ใหม่นะคะ ด้านหลังที่พนักพิงของเขาก็มีการบุนิ่มๆ บุผ้านิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถือว่าคันนี้เนี่ยใหม่มากไม่รู้จะพูดยังไงคือมันใหม่มากจริงนะคะมาดูมาตรฐานความปลอดภัยของเขาดีกว่านะคันนี้นะคะก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD BA นะคะแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวนะคะระบบป้องกันการลื่นไถลป้องกันล้อหมุนฟรีมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะคะแก้วขอบอกเรื่องแรงม้านิดนึงแรงม้าคันนี้นะคะอยู่ที่128แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิด240นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวเนาะกับเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรค่ะคันนี้เป็นเครื่องดีเซลเนาะ เห็นคันนี้แต่งหล่อมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวแก้วพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสะอาดสะอ้านขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ห้องเครื่องของเขาคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆเลยนะคะสะอาดสะอ้านไม่มีแปลงสภาพตกแต่งตัดแต่งอะไรมาแน่นอนนะคะคันนี้เครื่อง 2.5 อย่างที่บอกไปเนอะดูความสวยงามของเขานะคะนี่เลย ร้านเรานะคะรับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้นะคะสามารถสบายใจแล้วก็วางใจได้เลยสำหรับ Triton Mega Cab 2.5 GLX คันนี้นะคะปี 2020 นะคะเน้นปี 2020 นะคะเลขไมล์คันนี้เพียง 6,600 กว่ากิโลเท่านั้นถ้าใครกำลังมองหารถกระบะตัวเตี้ยหน้าใหม่หน้า minor change ด้วยนะคันนี้แล้วก็ปีใหม่มากสภาพเนี่ยเหมือนได้ป้ายแดงไปเลยและประหยัดเงินไปกว่า 130,000 กว่าบาทเลยถ้าจำไม่ผิดนะเพราะออกห้างคันนี้อยู่ที่ 632,000 บาทร้านเราอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะให้ไปบวกลบกันเองแล้วกันว่าประหยัดไปเท่าไหร่รถปีใหม่ไมล์น้อยสายซิ่งไม่ควรพลาดสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถรุ่นนี้คันนี้นะคะปีใหม่ปี 2020 นะคะและบอกเลยว่าไม่ต้องรอของนานที่ร้านเรามีเข้ามาให้จับจองเป็นเจ้าของกันเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะแก้วก็ขอฝากไททันคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูกค้าด้วยนะคะถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ในทุกช่องทางของบอยรถบ้านเลยนะคะแก้วจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้านะสำหรับวันนี้นะคะแก้วต้องขอตัวลาไปก่อนมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ